กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Soul knight นะครับแล้วในคลิปวิดีโอนี้ผมมาทำไรผมมาสอนท่านผู้ชมนะครับรับ skin ฟรีนะครับบอกเลยว่าฟรีของนักขุดแร่นะครับเป็น skin ที่มีชื่อว่า พลขี่นักเก็ตนะครับ สเก็ตหรือเปล่าสเก็ตเขียนผิดหรือเปล่าหรือนักเก็ตนักเก็ตใช่ไหม โอเคนะครับซึ่งวิธีการรับค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับเป็นให้เราเนี่ยเพียงแค่เข้าไปเล่นมินิเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับซึ่ง มันเหลือเวลาอีก3วันนะครับ3วัน8ชั่วโมงอันนี้ผมมันที่จริงมินิเกมมานานแล้วแต่ผมเพิ่งมาพูดเนาะ วิธีการรับ skin นี้ครับเพียงแค่เราเนี่ยทำการไปเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งเพื่อที่จะ เอาเหรียญในเกมนี้ครับมาซื้อของเนื้อหาเนาะ ร้านค้านะครับ นี่ครับเพียงแค่มันจะอยู่ตรงนี้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เนาะนะครับให้เราเพียงแค่ ซื้อเป็น ของใน shop ของใน shop เนี่ยครับให้ครบ 1,500 เหรียญนะครับ ทางตัวเกมมันก็จะปลดล็อก skin ให้นะครับเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างเล่นง่ายและสนุกมากผมชอบมินิเกมนี้มากอันนี้ผมซื้อไปเยอะแล้วนะครับ กลับมาเล่นนะครับรอดูว่าเกมมันจะอัปเดต อีกหรือไม่นะครับส่วนตัวอยากให้อัปเดตนะอีก3วันในนี้ไม่รู้ว่า3วันนี้คือมันจะหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าไงนะครับ โอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็ รีบไปรับกันนะครับอีก3วันเองนะครับกิจกรรมง่ายๆเล่นแป๊บเดียวนะครับมินิเกมนี้เล่นง่ายมากนะครับผมนะครับก็คลิปนี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับผมนะครับ